It's so great to see you guys here today. Thank you to all of our friends, our
ของ ONE Championship
K-pop and K-drama exported all over the world. In fact, guitar tourism as well. So many people and so many organizations and so many countries were a part of this. Those of you who haven't watched, I'm sorry, it's a spoiler alert. First time, and I meant it from a perspective, of course, at ONE Championship, but I meant it from as someone who spent all my childhood in Bangkok and Pattaya. The time more and more international businesses will invest in this country and understand. Man, she goes to the UK, she goes to Australia, she goes to America. She's a superstar. And when she first
For Fight Night.
ที่มารายการใหญ่ขนาดนี้ครับ ผมไม่เคยที่จะเข้า
ให้กับชาวแฟนอเมริกาและสหราชอาณาจักรที่ชมผ่าน Prime Video และ Sky Sports ครับ
ก็เป็นครั้งแรกของผมครับผมก็ตื่นเต้นมากครับ
Take that victory home.
We are looking forward to your debut at ONE Fight Night 18. Ladies and gentlemen. This one, ladies and gentlemen. This main event, ladies and gentlemen, is
There's nothing open in Singapore. The Singapore government
Asking difficult questions about season 2, aren't you? Well, you should be. No, I'm just kidding. It's going to be
ครับอยากจะถามวาเนสซ่าครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะ
Season 2's winner of the... It's a bit of a tongue twister for me. So what is your full name?
Honesty, humility, honor, and everything.
And they were also quite complex, so getting into a group together with people.
After the Apprentice experience, I can say that I have
And just to keep on growing after the show. So
ทางแบบว่าคุณชาตรีเองอะค่ะ เหมือนกับในรายการ
คือแบบผมรู้สึกดีใจมาก เพราะว่า โอเค ONE เป็น บริษัทกีฬาใหญ่มาก อันดับ 5 ทั่วโลกใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่แฟนๆอยากให้แฟนๆดูว่าคือแบบเรามีคอนเทนต์อื่นจากไม่ใช่กีฬาอย่างเดียว และคอนเทนต์ ONE Apprentice นี่เป็นคอนเทนต์สนุกมาก แล้วก็ candidate ของเราเป็นฮีโร่เป็นเหมือนแบบนักมวยของเรา เพราะว่าเขาต้องสู้สู้จริง ๆ แล้วก็มันทำงานหนักมาก แล้วก็อดทนทรมานมาก ถึงได้เขาเป็น ความจริง candidate ของเราเป็นฮีโร่ด้วย
ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จยังไงบ้างครับกับซีซั่นหนึ่ง
ก็ซีซั่นหนึ่งมัน ตอนเราทำอะนะอันนั้น มันยากมากยากมาก production นะ เพราะว่าตอนนั้นช่วงโควิด แต่ทุกอย่างในสิงคโปร์มันปิดปิดเลย ประเทศปิดเลย และตอนเราไปทุกทุกที่แล้วมันแบบลำบากมากถ้าทำ production อันนี้เป็นง่ายกว่า แต่อันนี้ พูดตรงๆสำหรับ candidate เขาต้องทำอะไรเป็นโหดกว่ามันหนักกว่ามันยากมาก เหมือนแบบอัน episode อันสุดท้ายวานเนสซ่ากับลิซ่าเขาต้องแข่งใน how do you say desert in Thai desert
ทะเลทราย
ฮะทะเลทรายคือแบบมันแล้วก็มันร้อนมากอ่ะแบบ50องศา มันยากยากมาก
อันนี้คือซีซั่น2หรือว่า
ซีซั่น2
ซีซั่น2มีอะไรบ้างครับผมที่เราจะได้เห็นกัน
ก็ซีซั่น2เป็นเราทำที่สิงคโปร์ ห้า episode แล้วก็สาม episode ที่กาตาร์แล้วก็มีแบบฮีโร่ของเราสแตมป์แล้วก็นักมวยของเรามันทำ physical task กับเขาด้วย แข่งกับเขาด้วยมันสนุกสนุกครับ นี่คอนเทนต์สนุกมาก
สนุกยังไงบ้างครับแบบไหนลอง spoil ให้ฟังหน่อยครับ
โอเคก็ candidate ของเรา เขา พูดยังไงดราม่าเยอะเขาโมโหกันเรา แบบบางคนจะแอบแอบขี้โกงหรือว่าอะไรแบบโกหกอย่างงี้แบบดราม่าดราม่าแต่ปีนี้นี่เป็น real life drama เพราะว่าเขาอยากเป็นคนที่ชนะใช่ไหมมันแล้วก็นี่แต่เขาไม่ได้นอนด้วยเขาเราแบบ เราให้เขาทำงานเยอะแบบ นอนไม่ได้ นอนไม่หลับไม่มีเวลา แล้วก็เขาต้องออกร่างกายด้วยแข่งกับนักกีฬาของเรา แล้วก็เขาต้องทำ เรื่องtask ของธุรกิจด้วย มันยากที่สุดในประวัติศาสตร์ Apprentice 100%อันนี้
มาที่
ที่สอง
วาเนซ่าเป็นยังไงบ้างครับผมกับการมาร่วมครั้งนี้
การมาร่วมครั้งนี้เหรอคะ มันก็น่าตื่นเต้นมากนะ ตอนแรกก็คือคิดว่าอาจจะโดน คัดออกตั้งแต่แรก ก็คือกลัวมากทุกครั้งก่อนที่คุณชาตรีเขาประกาศว่าคนไหนที่จะได้กลับบ้านเนี่ยก็คือแบบโอ้โห หัวใจนี่แบบเต้นแบบตุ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 บไม่หยุดค่ะ ก็คือการที่ได้ชนะครั้งนี้ก็คิดว่ามองกลับอีกรอบนะ ก็คือถ้าจะให้เริ่มการแข่งขันนี้อีกที ไม่คิดว่าจะชนะได้นะ เพราะว่ามันยากแสนสาหัสมากค่ะ
แสดงว่าซีซั่น
ใช่ถ้าเกิดผมเป็น candidate นะผมชนะไม่ได้100%ไม่ได้
เพราะว่ามันจะติดจากทำไมว่ามัน
เพราะว่ามัน อยู่ต้องเป็นคนแบบ มี ความอดทนมาก ไม่นอนไม่กินทำงานหนัก แล้วก็ออกร่างกายแล้วต้องแข่งกับนักกีฬาของเรา และต้องเจอกับไอ ใน boardroom นะ ผมไม่ใช่โอเค ผมอาจจะเป็นคนที่บอสมีใจดีแล้วก็มีน้ำใจเยอะ แต่ผมเป็นดุด้วย ทุกคนรู้ผมแบบเป็นดุเป็นซีเรียสมากอ่ะ ผมอยากให้ ONE มีสำเร็จใช่ไหมแล้วก็ Apprentice มีสำเร็จ แล้วก็คนที่ พนักงานที่จะ ทำงานจริง ๆ ใน ONE ต้องเป็นสุดยอด ถ้าเกิดไม่สุดยอดไม่มัน ไม่รอดนะต้องเป็นสุดยอด คนที่ชนะจะเป็นมนุษย์สุดยอด
จริงๆเรามีการบอกไหมว่าผู้แข่งขันแต่ละคนเราต้องการแบบไหนหรือว่าสเปคที่เราตั้งไว้ว่าผู้ชนะต้องเป็นแบบนี้ตามที่คุณชาตรีคิดไว้
เพราะผู้ชนะต้องอันที่สำคัญมากที่สุดเป็นหัวใจ อันที่หนึ่งหัวใจเป็นคนดี คนซื่อสัตย์จริงใจ มีใจสู้มี แบบไฟในใจ อันนี้เป็นสำคัญมากที่สุด แล้วก็นอกจากนั้นโอเค บางคนอาจจะ ฉลาดหรือว่าไม่ฉลาดหรือว่าอันนี้เป็นคือแบบเราพัฒนาขึ้นด้วยกันได้หรือว่าเขามีskill ใน marketing หรือว่าเซลล์เราพัฒนาขึ้นได้ มันไม่ต้องจำเป็นเขาเป็น perfect นะคือแบบแต่สิ่งที่ต้อง100%ต้องเป็นใจ ผมเป็นคนที่ดูใจคนผมเป็นผู้นำที่ดูใจก่อนดูคนเข้าใจปะต้องคนที่นี่เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็คนจริงใจแล้วก็คนแบบ ตั้งใจมากที่ มีสิทธิ์ที่เข้าใน ONE
อย่างที่ผ่านมา feedback คนดูเป็นยังไงบ้างดูจากทางบ้าน
เพราะทุกคนบอกว่ามันสนุกมากบางส่วนใหญ่แฟนๆทั่วเอเชียเขาบอกว่าเขาเอา episode อันแรกแล้วก็เขาต้องนั่งแบบ อัดชั่วโมงแบบรอ
ก็คือดูทีเดียวจบ
ทีเดียวจบเลย
อย่างซีซั่น 2นี้ตามความคาดหวังของคุณชาตรีเป็นยังไงบ้างครับ
feedback ก็เหมือนกันแต่ซีซั่น ความจริงผมยังไม่ได้ดูซีซั่น2ไม่มีเวลา <laughs> แต่ผมจะ ไปเวลาตอนไปขึ้นบินผมจะดู
มีคนอื่นอยากให้พูดอีกไหมครับผม คุณชาตรีมีอยากแนะนำเสริมตรงไหนไหมครับ
He's asking, is there anything you guys want to say about your experience in English, and then they'll translate in Thai, about your experience at The Apprentice, good or bad, about your own personal experience and your, maybe you can talk about your growth, you can talk about the trials and tribulations you had, some kind of story that they can write, the media can write about you.
So I think one of the toughest things in The Apprentice was actually opening up about your own personal stories. I mean, if you have struggles within yourself, or if you've gone through like any sort of tragedy or thing in the past, it's very hard for you to just like open up to people you don't really know. And I think that that was a real struggle that I faced in this reality show. And then at the same time, you also notice that every single person has a story. So actually getting to know people's background, what they've gone through, actually makes you realize why certain people behave in a certain way. And you just have to be more humble and more understanding towards each other.
ครับผมสิ่งที่กอนซาโลบอกนะครับผมก็คือในการเข้ามาแข่งขันในรายการ The Apprentice นะครับคือแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวนะครับผมที่เขาอยากจะมาแบ่งปันในตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากที่เราอยากจะมาทำงานร่วมกัน แต่หลังจากที่เราได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวและการที่เราจะเปิดเรื่องราวของเราเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบเนี่ยครับผมก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันแต่หลังจากนั้นเนี่ยครับผมการแบ่งปันเรื่องราวว่าแต่ละคนเนี่ยครับผมเขาเป็นใครมาจากไหนต้องต่อสู้ความยากลำบากอะไรมาบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเคารพการตัดสินใจของคนคนนั้น แล้วก็พฤติกรรมของคนนั้นครับ
For myself, I learned a lot about myself, even though my stance on the show itself was short. It was very, very rewarding in the long term for me. I faced a lot of self-doubt after leaving the show and a lot of things that I wanted to work on myself. And I see the show, like thanks to the show, it was like a trigger point for me to really sit down and work on myself and grow from there.
ครับผมของตัวมาริเวล่าเองนะครับผมเขาบอกว่าสิ่งที่เธอได้ค้นพบเนี่ยก็คือการพัฒนาตัวเองครับถึงแม้ว่าเธอไม่สามารถจะแข่งขันได้หลาย episode ในรายการ The Apprentice นะครับแต่เธอก็ได้เจอความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองหลังจากที่กลับจากรายการ The Apprentice ไปครับทำให้ตัวเธอเนี่ยอยากจะมีความมุ่งมั่นมากขึ้น และอยากจะทำสิ่งใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็หาความท้าทายใหม่ๆครับ
I would like to say a story of how the dots are connecting. When I used to live in Bangkok doing my internship at the UN, a friend of mine just told me about one championship event and if I want to join, giving me a VIP ticket. At that time, I didn't know much about the organization, but being there, seeing how the champions, they're coming off to the stage, the lights, the music, everything for me seemed crazy. And in that moment, I just asked God, if I have the chance once in a lifetime, I would like to meet the person that did everything, like organized everything here. And also I was very impressed by the fighters, by their humble attitude. So today, I'm really happy for everything that is happening, for everything that is here, the event and the Apprentice.
ครับผมตัวดอริน่าเองนะครับเธอบอกว่าก่อนที่เธอจะมาเข้าร่วมการแข่งขัน The Apprentice เนี่ยครับผมเธอไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับองค์กร ONE Championship เท่าไหร่ครับแต่หลังจากที่เธอเนี่ยได้เข้าร่วมแล้วก็มารู้เรื่องราวเกี่ยวกับองค์กร ONE Championship ว่าเขามีการส่งทอดเรื่องราวของฮีโร่ต่างๆ การจัดการที่เยี่ยมยอดระดับโลกแบบนี้เนี่ยทำให้เธอเนี่ยสนใจมากขึ้นและอยากจะรู้จักผู้ก่อตั้งก็คือคุณชาตรีนั่นเอง ตัวโดริน่าครับเธอรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากๆ ที่ตัวเธอนั้นเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้ครับ
ส่วนวานเนซ่าเองก็คิดว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หนึ่งเลย คือคุณชาตรีเขาชอบให้ คำแนะนำครั้งนี้ค่ะ ทุก episode คุณชาตรีจะบอกกับวานเนซ่าโดยตรงเลยว่าให้ open up your heart ซึ่งหมายถึงว่าเปิดอกเปิดใจ เพราะว่าส่วนตัวหลังจากที่พ่อแม่หย่ากันตั้งแต่อายุ 14-15 ค่ะ ก็คือวานเนซ่าก็คิดว่าเฮ้ยทำไมคนใกล้ตัวขนาดนี้สามารถโกหกกับเราได้ แล้วก็คิดว่า จะเชื่อคนอื่นได้ยังไงอีกอ่ะ ถ้าคนใกล้ตัวเราก็ไม่สามารถเชื่อได้ ยิ่งคนแปลกหน้าอีกด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสิ่งที่เรียนรู้เลย เวลามันไม่รอใครเนาะแล้วชีวิตของเรามีแค่ชีวิตเดียว ก็ไม่ได้อยากเสียโอกาสที่จะ ประสบการณ์กับสิ่งที่ชีวิต สิ่งที่ดีๆที่ชีวิตมีให้เราอะค่ะ ก็คือสิ่งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่วานิซ่าเรียนรู้มากที่สุด เปิดอกเปิดใจ open up your heart แล้วก็ ใช้ชีวิตให้ คุ้ม ค่ะ
ทางด้านสแตมด้วยค่ะ อยากให้พูดเพราะเราก็มีส่วนใน แชมป์โลกด้วยแล้วก็
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในนักมวยที่มาร่วมในซีรีส์ครั้งนี้มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ร่วมรายการ หนูรู้สึกกดดันแทนทุกๆคนค่ะ เพราะว่าทุกคนจะต้อง ผ่านอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ต้องคิดงานตัวเองไปด้วย มันก็เลยน่าจะมีความกดดันและความเครียดมากพอสมควรแต่พอทุกคนผ่านมันมาได้หนูคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะมีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็บทเรียนมากขึ้น แล้วก็มีการใช้ชีวิตที่ดีมากขึ้น
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณชาตรีฝากว่าใครสนใจอยากติดตามชมได้ที่ไหน เมื่อไหร่ยังไงบ้าง
โอเค แฟนๆ ครับ ทั่วประเทศ ถ้าเกิด you อยากรู้ One Championship ในข้างในใน One Championship เราทำงานยังไง you ต้องดู Netflix One Championship Season 2 Apprentice แต่ ลึกกว่านั้น ถ้าเกิด you อยากเรียน วิธีให้ชีวิต you เป็นสุดยอด ให้ฝัน you เป็น กลายเป็นความจริง แค่ you ต้องดู candidate ของที่นี่ ชีวิตของเวเนซ่าเขาชนะได้ยังไง อันนี้เป็น hot drama แต่สิ่งที่สนุกมาก เป็น ที่I say the lessons you receive, the lessons
บทเรียนที่ได้เรียน
บทเรียนที่เราได้สำหรับชีวิตสำหรับธุรกิจ ทุกคนต้องดู ทั่วประเทศ ขอร้องดู Netflix คืนนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ใครอยากกล้องไหนชูมือด้วยนะครับ Take a picture. ครับ ชูมือเลยนะครับ นะครับครับนี่ ขอโทษที